สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ อยู่กับช่องเล่าเรื่องผ่านเลนนะครับ วันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ครับ เวลาตอนนี้ประมาณ 18:10 น.นะครับ บรรยากาศ ของ ช่วงเย็นๆนะฮะบรรยากาศดีมากๆเลย ลม เย็นๆโชย ทำให้รู้สึกดีครับ บรรยากาศวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่น่าท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับ นักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติก็ยังคงเต็มลำเรือเหมือนเช่นเคยครับ ก็จะต้อง มีการ ช่วงชิง ความได้เปรียบบนดาดฟ้าเรือเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาครับ ผมขึ้นจากท่าเรือพระอาทิตย์นะครับ จุด แรกของเรือท่องเที่ยวเจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ทเลย จุดหมายปลายทางของผมวันนี้อยู่ที่ห้างไอคอนสยามครับ จะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับล่องเรือชมบรรยากาศช่วงของช่วงเวลาเย็นๆนะฮะ ชมแสงสีทองของพระอาทิตย์ ชมบรรยากาศสองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วช่วงนี้มีงานวิจิตรเจ้าพระยาด้วย เราจะไปดูแสง สีเสียงต่างๆ ทั้งสองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่ได้มีการจัดขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีการ จุดพลุหรือเปล่า มีการแสดงโดรนหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมกันนะ บรรยากาศทั้งสองฝั่งก็เป็นไป อย่างมีความสุขครับ นักท่องเที่ยวก็โบกมือทักทายกันนะครับ เรือที่ผ่านไปผ่านมา ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ ซึ่งมีความสุขมากๆ ฝั่งขวานี่ก็เป็น โรงพยาบาลศิริราชนะครับ แสงสวยๆสีทองก่อนที่จะ ตะวันจะลับฟ้านะครับ ตะวันจะตกดิน ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับ มีความสุขมากๆนะฮะอยากให้ทุกท่านทุกคนได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวนะครับ บนเรือเจ้าพระยา Tourist Boat เป็นเรือท่องเที่ยวนะที่ซึ่งราคาก็ไม่แพงนะครับ 40 บาท เราสามารถ ท่องเที่ยวไปได้เรื่อยๆเลยจนถึง ท่าเรือเอเชียทีคเลยครับ แล้วก็จะมีท่าเรือต่างๆ ที่เราสามารถ ลง ไม่ว่าจะเป็นมหาราช ท่าช้าง วัดอรุณ ราชินี ไปจนถึง ไอคอนสยามเอเชียทีคเลยครับ เราสามารถขึ้นตามจุดต่างๆได้เลยนะครับ ไปชมบรรยากาศ สวยๆของเย็นวันนี้ด้วยกันนะครับ
ท่าเรือต่อไป ท่ามหาราช ผู้โดยสารที่ต้องการไป ท่ามหาราชวัง ที่2 ร้านแสงจันทร์ไทย และท่าพระจันทร์ และที่ท่าเรือ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
ที่วัดอรุณนักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะครับ ที่รอขึ้นเรือ ท่องเที่ยวนะครับ ที่นี่เป็นจุดยอดนิยมเลย นักท่องเที่ยวจะขึ้นที่นี่เยอะที่สุดนะครับ หลังจากที่ทุกคน ท่องเที่ยวที่วัดอรุณเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะขึ้นเรือท่องเที่ยวต่อไปยังจุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือ ไอคอนสยามเอเชียทีคนะประมาณนี้เป็นจุดตรงนั้นแถวนั้นเป็นจุด ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ อีก2จุดเลยนะเอเชียทีคกับไอคอนสยาม หลายๆคนก็จะไปลงเรือท่องเที่ยวไปกินข้าวกันครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นวัดกัลยาณมิตรนะครับ ที่มีการแสดงไฟอยู่ ส่วนทางขวามือสุดเป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์ครับติดกับ วัดอรุณครับ สวยงามมากช่วงกลางคืนนะฮะ ตอนนี้ประดับไฟสวยงามวิจิตรเจ้าพระยาครับ